คาร์ลอส ฉันมาถึงถนนหลักแล้ว ต้องไปทางไหนต่อ
เห็นเสาส่งสัญญาณใหญ่ๆไหมนั่นคือโรงไฟฟ้า คุณต้องอ้อมไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้
นายหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะ
ก็คงงั้นแต่สาวร้อนแรงอย่างคุณน่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
ไอ้บ้า
อุ้ย
ต้องหาทางดับไฟ
ใช่ต้องหาทางดับไฟ อ๋อต้องขึ้นแล้วสินะต้องขึ้นไงวะ อุ้ย อุ้ยยิงทิ้งอะไร ยิงทิ้งก่อน